เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในจอมโจรแขนเดียวกันใน part ที่สองแล้วนะครับผมนะฮะภารกิจของ part นี้นะครับผมก็คือนะฮะเราต้องนะฮะไปขโมยภาพนะฮะโมนาลิซานะครับภายในอาคารนี้นะครับผมหรือตึกนี้นะฮะหรือที่นี่นะฮะจากนั้นเราต้องไปด้วยความแบบเงียบๆนะฮะ เพราะว่าเรามาคนเดียวเนี่ยเราต้องแบบว่า stealth ไปนะครับผม โอเค เรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เหมือนเดิมนะผมไขควงคู่ใจของเราเนี่ยผมจาก part ก่อนนู้นเนี่ยที่เราใช้ไปนะฮะแล้วก็ไหนเป้าหมายของเราคือ สองหมื่น นะฮะ โอเค ได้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  สวมหน้ากากไปเลยนะฮะเพราะว่ามันกลางคืนคิดว่าข้างในน่าจะคนน่าจะนอนหมดแล้วนะครับไม่น่าจะมีใครมา เฝ้าอะไรนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไป ลุยกันเลยครับไป ไปแล้วโหนั่งรอได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยนั่งได้นะแต่ไม่นั่งอะ เพื่ออะไรอะ ไป มีคนไหมเนี่ยไม่มีครับไปดู ตอนนี้นะครับเราเอ่อกำลังย่องมาทางข้างหลังนะฮะ ข้างหน้าเนี่ย เหมือนจะเข้าได้ แต่เราไม่เข้า <laughs> เรามาหาทางเข้าข้างหลัง <laughs> ตรงนี้มีสองประตูเนี่ยอย่าลงดูรอบๆก่อนนะครับผมเผื่อว่า จะมี ห้องอีกนะฮะ ไม่มีแล้วมั้งตรงนี้ เงียบมากนะฮะ โอเคตรงนี้เฮ้ยปีนได้ปะเนี่ย มันอ๋อมันปิดหมดเลยครับตรงนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้ โอเค ถ้างั้น เราก็ ไปทางนั้นแน่ เรามาไขประตูข้างหลังดีกว่า โอ้โหขยะ อึบกลิ่นอึบ เอาละจังหวะนี้วางกระเป๋าไว้ จังหวะนี้คว้ามากับไขควงคู่ใจของเราเนี่ย เอาละเว้ย ไขเข้าไปครับไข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  โอเค พอเสียงดังปั๊บแล้วเนี่ยเราก็เปิดประตูไปฮะ อุ้ย เอา อุ้ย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  อุ้ย เปิดปากเอาเลยอะ เฮ้ย แล้วมันจะเอ้าเจ้าหน้าที่เขาจะมาหรือเปล่า เอาแล้วไง ข้างในมีอะไรหยิบได้มั้ง หยิบแก้วแก้วไปขาย ขโมยเอ้ยเอ้ากินได้ด้วยเหรอ อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอหยิบกาแฟหน่อยแล้วกัน อ่าโอเค ชื่นใจ ทีวีเปิดไม่ได้เอาทีวีไปได้ไหมไม่ได้โอเคครับ เราต้องดูรัดราวเนี่ยว่าห้องนี้ห้องอะไรอะ เปิดห้องนี้เอาเปิดห้องนี้ครับ มา เรามาเปิดห้องนี้ มาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มาคู่โอ้โหมาคู่กันนะฮะเดี๋ยวนะ จะเข้ามาปะเนี่ย เงียบจังเลยไม่ มาปะเนี่ย ไปแล้ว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 อุ้ย โอ้โหมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมาเออ จะเห็นนะเห็นเอ้า เวท หลุดหลุดหลุดนี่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 ตรงนี้ โอเค เกือบไป เกือบไปแล้วโอ้เบาๆครับเบาๆครับเราต้องใช้เสียงเบาๆนะจังหวะนี้ เราเอ้ากระเป๋าไปไหนวะออกอยู่ข้างใน อุ้ยลาก มานี่มานี่มานี่ก่อน มานี่โอ้โหดูโอ้โหทำไมตัวมันอ่อนนุ่ม โอ้โหแสดงว่านะเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยผ่านการฝึกโยคะมาค่อนข้างที่จะเยอะนะโอเคนอนตรงนี้นะ เอาละ จังหวะนี้ เราต้องหากระเป๋าของเรา กระเป๋าอยู่ไหนโอเคอยู่นี่โถ่เอ้ยหาไม่เจอได้ยังไง เดี๋ยวเรามาไขห้องนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ได้ปะเนี่ยได้ปะ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นนะ ไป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 เอาละครับ เราค่อยไขเลยจังหวะนี้ให้ไว ให้ไวเลยฮะจังหวะนี้เราต้องทำให้ได้นะฮะเอาละค่อยๆโอเค เรียบร้อยดังป๊อกแล้ว มาดูซิว่า ไปทางไหนกัน ตื้อตื้อ อุ้ยกล้องเอ้ยอ๋อนี่ไง <gasps> เกือบเกือบอ๋อนี่ไงห้องเราต้องหาบัตรมาสแกนไอ้อันนี้ครับเนี่ยแบบแบบอันที่แล้วอะ ไป เราต้องหลบกล้องนะฮะจากประสบการณ์ part ที่แล้วเนี่ยทำให้เราแบบว่า เก่งขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาละ จังหวะนี้เราต้อง โอ้โหอย่างไกลทาง ไปยังไงวะน่ะเราต้องไปไขประตูนู้นใช่ไหม เดี๋ยวนะมันมีอีกประตูนึงนี่ว่าเดี๋ยวเราลองไปข้างนอกก่อนนะมันมีประตูนี้ อีกประตูนึงเนี่ย มา มันแดงหมายความว่ายังไง เอ๊ะ เอมันแดงแดงนะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรา เหมือนจะไม่ปลอดภัยไหมแดงๆเนี่ย อืม ไม่ไว้ใจไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเปิด โอเคผมว่าเราตามหลังเจ้าหน้าที่คนนี้ไปได้ปะ ไปไปไปเห็นเห็น อุ้ย หลบไปก่อน หลบหลบหลบ หลบไปดี โอ้ยนี่ก็เห็นจัง เออนี่ก็เห็นเนี่ย โอเคไปแล้ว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 ไปครับจังหวะนี้ ค่อยย่องไป ย่องไปนี่ไม่ได้ย่องนะเราเดินเลยนะ อู้ อือ ไหนวะซ้ายขวาอะไรวะโอ้ยโอเคอยู่นู่นนะอยู่นู่นกล้องกล้องกล้องอยู่นู่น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 เห็นจุดขาวๆไหมฮะอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ยก็ตึ้งดึงตึ้งดึงเนี่ย ฮึบ ใจเย็นนะค่อยๆฮะหายใจเข้าลึกๆครับผม เราใกล้ ใกล้ละใกล้ประตูอยู่ข้างหน้าทางนั้น โอ้กล้องจะหลบไงเนี่ยรอหันรอหันรอหัน รอหันนะจากประสบการณ์นะรอกล้องหันเอาเลยไปแล้ว เฮ้ย อ่า เห็นไหมเนี่ยกล้องอะมุมนี้ โอเคไม่เห็นนะไปแล้ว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  เอาละผมมาข้างในนี้แหละมันต้องมีอะไรบ้าง มันต้องมีการ์ดอะไรสักอย่างนะฮะเรามาลุ้นกันว่าจะเจอหรือเปล่าหรือไม่มันก็อยู่ที่อื่นเนี่ยถ้ามันอยู่ในห้องเนี้ย มีปะเนี่ยเฮ้ย โอ้ย นึกจะโผล่มาก็โผล่มา มันรู้ตรงไหนไม่รู้ยิงไปก่อนละกัน อุ้ยโอ้โหโชคดีใกล้ๆแม่อืม เห็นไหมเนี่ยลากมานี้ก่อนลากลากลากลงมาฮะ เอาละ เอากระเป๋าก่อนอย่าลืมกระเป๋าเด้อ ไม่เห็นหรอก มืออาชีพแล้วเราอ่ะมืออาชีพแล้ว มีทั้งหมดด้วยกันกี่ห้องเนี่ยหนึ่งสองสามห้องนะฮะอันนี้คือทางออก โอเคเอ้าผิดกระเป๋าเป๋าเราอยู่ไหนวะเนี่ย ปะปะปะโอเคอยู่นี่มันมันมืดมองไม่เห็น <laughs> โอเคเราไขนี่ก่อนนะว่า ห้องไหนนะครับ จิม เอาละห้องนี้ก่อนเลยเริ่ม ตึกจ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 ึก โอเค เรียบร้อยตัวนี้ เปิดมาเป็น เอาไข่ข้างไหนวะ มีกล้องหรือเปล่าลองดูดีๆอันนี้มีกล้องแอบมีกล้องแอบ นี่เหรอห้องเนี้ย มันไม่หันเลยนะกล้องน่ะ มันมีจริงเหรออะ ดูก่อนฮะวันว่าในนี้มีนี่หรือเปล่า มีไหมมีไหม การ์ดการ์ดการ์ดในนี้เหมือนจะไม่มี มีไหมไม่มีไม่มีบนโต๊ะ ห้องนี้ไม่มีครับ ผมว่าน่าจะอยู่ห้องอื่นอ่ะเอ้าเปิดได้อ๋อนี่ข้างนอกอันนี้ข้างนอกเหลือห้องสุดท้ายแล้วครับน่าจะตรงนี้แหละ เหลือห้องนี้แหละ ต้องมีแล้วล่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะจังหวะนี้ เรียบร้อยเอาละ ขอดูหน่อยนะครับว่าข้างในมีอะไร มีไหมไม่มี มีไหมเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วครับเอาทิ้งเลย นี่ไง เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะทำไมมันเงียบเลยอะ มีใครมาเลยเหรอ เมื่อกี้สัญญาณมันดังแล้วน่ะโอ้ถ้างั้นเรา รีเลยรีใหม่รีใหม่ฮะลุย แปลกนะห้องมันมีการ์ดอยู่ในนี้แต่กลับไม่มีกล้องนะครับผม เออ ห้องสำคัญนะเนี่ยควรจะมีกล้องแต่ไม่มี โล่งๆเลย ก็สบายเราสิหวานเราเลยทีนี้ เอาละต่อไปนะฮะ อยู่ไหนแล้วอะพี่อุ้ยอยู่นี่ อืมจะยิงพี่เขาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะถ้ายิงกล้องมันก็เห็นอยู่ดี ไปแล้วไปแล้วพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด อุ้ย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  ไปหลบหลบห้องไหนเอาโอเคห้องน้ำหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แอบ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  จะเอ๋ รอให้เดินวนอีกสักรอบไหมรอให้พี่แกเดินวนอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เขาจะมาเฝ้าประมาณตรงนี้ป่ะ โอ้ยกล้อง อืม อย่าให้รู้นะห้องนั้นอยู่ไหนเนี่ย ไปได้ไหมทางเนี้ย ไม่มีทางไปทางนี้ล่ะ ไม่มีทางไปทางนี้ล่ะ ไม่มีทางไปโอ้ไหนๆก็ได้ไหนละ ขอชิงช่องหน่อยแล้วกัน อ่า เรียบร้อย เราต้องเตรียมแล้วเราต้องเตรียมแล้วครับเราต้องเตรียมแล้ว มันจะวิ่งไปได้เลยปะเนี่ยแต่หลบหลังเสาอะแบบเดิมไหมครับผม หลบหลังเสาแบบเดิมอะตอนที่เรามา เอาละ ไปแล้วนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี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 อุ้ยอุ้ยรอดปะเนี่ย โอ้ย เรียกว่านะฮะเรามีวิชาล่องหนนะครับเราสามารถรอดมาได้แบบผุดหวิด วิ่งหน้าตั้ง เอาละ ข้างล่างนี่มีกล้องนะครับเราต้องระวังให้ดีนะเอ้ยกล้องมันหันไปดิ เอาละ ตึงตึงไปแล้วเด้อ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย ไหนโอเคอันนี้โอเคครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมอันเดียว อุ้ย อุ้ยดีนะเราวิ่งเห็นกล้องมันหันมาพอดี เอาละจังหวะนี้ เราต้องไปทางไหนเด้อ เดี๋ยวนะอุ้ยโอ้โหทางนี้ไปไม่ได้เนี่ย แต่ว่าเราต้อง เออมันมีประตูข้างนอกนี่หว่าเดี๋ยวผมไปดูประตูข้างนอกก่อนนะครับว่า มัน เกี่ยวอะไรกับไอ้คัทเอาท์นี้หรือเปล่าเนี่ย ไหนลองเซ เฮ้ยนี่ไงเป็นสีขาวแล้ว แสดงว่าเราต้องไปปิดไอ้คัทเอาท์เมื่อกี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาไขประตูนี้นะครับ อ่า สวยเลยจังหวะนี้ ตืดตืดตืด เดี๋ยวนะมันโล่งๆแปลกๆนะเราต้องระแวงไว้ก่อนนะครับว่ามีกล้องอยู่มุมไหน หลังประตูปะเนี่ย อ่า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะตรงนี้เหรอ เอาล่ะ อืมนี่ไง Security เจอแล้วนี่ตัวการเลย แม่งพาเราแบบ ทำงานลำบากเนี่ยห้องเนี้ยหันยังโอเคหันแล้วครับ ไปแล้วเด้อ ย่องย่องย่องเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราจะไขมันยังไงอะ หรือต้องอยู่ตรงนี้ปะ เอาเลยครับ ไม่เห็นนะอุ้ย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 อันนี้เห็นเอ้าลืมเอาไขควงอ่าไขควง โอ้โหกล้องกล้อง ไขเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ้าอย่างงี้มันก็ไขไม่ได้ดิ เอ้ยแต่เรา แต่เรายังไม่เคยลองลองยิงกล้องเลยนะ มันยิงได้ไหม แต่ที่ยิงมันก็รู้ใช่ไหมว่า มันก็ต้องมาเช็คกล้อง ว่าใครเป็นคนยิงลองดูก็ได้ ไม่เป็นไร อุ้ย <gasps> ไม่มีที่สแกนอยู่ ไว เฮ้ยเกือบ เอาละ ทีนี้ กล้องก็พังแล้ว <coughs> เหมือนว่าจะได้เวลา จัดการห้องนี้แล้วสินะ <laughs> ใครก็ตามที่อยู่ข้างในนี้แล้วก็ ยมทูตกำลังไปหาแกแล้วล่ะ <laughs> เอาไขไม่ถูกอีก เอาละค่อยๆไขครับจังหวะนี้ เราต้องใจเย็นแน่ ดูดูดิดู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 โอเค ใจเย็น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  โอ้ยดูอะไรอยู่พี่ขอดูด้วยได้คนได้ไหมดูดูดู โอ้ดูดูฮะกำลังดูเลยเนี่ยครับผม อุ้ยโดนัทกินได้ปะ ขอขอกินโดนัทหน่อยไหมพี่โอ้โหกินกินนะ กินนะ กินโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับหลับซะแล้วโอ้ย ใกล้ๆโอ้ย ดีมากที่มันอยู่ใกล้ นี่อะไรอะ เอาไปได้ไหม <laughs> แบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าใบแบบรับประกันนะฮะหน่วย security นะครับผมที่แบบว่ามา ปฏิบัติการในนี้นะครับผมน่าจะเป็นกิจบัตรของเขานะครับผมแต่ตอนนี้เขานอนไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยเนี่ย โอ้โดนัทหิวกิน โอเคเรียบร้อย อู้ขอดื่มน้ำมาแล้วกันนะ อ่าเรียบร้อย เฮ้ยโอ้กินไม่เข้ากินไม่เข้าท้อง <laughs> เอาละครับ ต่อไปเฮ้ย มันมีข้างบนใช่ไหมอ่าไปไขข้างบนสิ ทำอะไรอ่ะ ไปได้เหรอตรงเนี้ย เอาละ ฮึบ โอ้ย ไม่เห็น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 จงไม่เห็นจงไม่เห็นโอ้เพียงจงไม่เห็นฉันเรียบร้อยเอาเลยครับผม จอมโจร เราเข้ามาแล้วเอ๊ะ เฮ้ยถ้าเราเดี๋ยวนะ เปิดห้องนี้กระโดดไปข้างล่างอะ แล้วถ้ายิงตรงนี้มันมีที่รูดด้วยเหรอเนี่ย มีที่รูดด้วยเหรอ มันก็มีข้างล่างแต่ใช้ไปแล้ว อุ้ย โอ้ ไม่นะ ไม่นะสิ่งที่ฉันทำมา พังหมดเลย เออรีเลยรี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 ใหม่ครับ แล้วเราก็มาใหม่กันไงล่ะครับโอ้โหเรายังแบบว่ายังไม่ยอมแพ้นะ เราต้องไปต่อครับผมลุยฮะ ไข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 เข้าไป ไขเข้าไป แต่ข้างบนเนี่ยผมว่าเราต้องจัดการตำรวจคนเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่า จะต้องเอาไปสแกนตรงไหนนะครับ เอาล่ะทีเนี้ย ลุ้นกันละครับเรียบร้อยไขแล้วเสร็จ อ่ามีตรงไหนนะ อ๋อห้องข้างล่าง เราไปห้องข้างล่างก่อนฮะมาดูว่ามีอะไร ตื้อตื้อตื้อ มีปะเนี่ย ไม่มีโอเค และโอ้โห เดี๋ยว ขายได้หมดเลยวะ ไหน อุ้ย ขายได้หมดเลยโอ้โห แบบนี้ก็ของเราหมดเลยดิ หวานล่ะครับอุ้ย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  ตัวเอ้ยนี่ไง โมนาลิซาเมื่อกี้ไม่ได้มอง นี่ครับ รูปนี้แหละที่เราต้องเอานะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปเอาไงนะ โอ้ยมันตึงดึงตึงดึงบ่อยจังเว้ย ลองไขตรงนี้ให้ได้ครับ ไปไขออกโหไขควงเอานี่แบบว่าใช้ได้แบบสารพัดประโยชน์เนี่ย <laughs> ใช้ไขน็อตก็ได้นะใช้อ่า แทนกุญแจก็ได้ ใช้แงะ เอาละ เออเรียบร้อยครับ เฮ้ยแต่ผมว่าเราน่าจะ แต่เราต้อง จัดการในตัวนี้ก่อนนะเนี่ย เปิดแล้ว ทางโล่งแต่ข้างบนเนี่ยไม่โล่งถ้างั้นเราก็ต้องจัดการตำรวจข้างบนนี้นะครับแล้วก็ ต้องมาดูว่ามันต้องไปสแกนตรงไหนนะครับมายังเอ่ยผม ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยพร้อม แต่ว่าก็ต้องพร้อมแล้วเฮ้ยไปไหนไปไหนไม่รู้เฮ้ยเจอแล้วตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเก้าแปดเจ็ดหกห้า ทันเหรอทันปะทันทันทันอุ้ยอุ้ยได้ โอ้ยเออสำเร็จแล้วเว้ย ทีนี้ ทีนี้ก็เป็นของฉันแล้วสินะ โอ้โหแต่ไกลอยู่นะแล้วเราก็โดดมาไงก็ไม่รู้แล้วประตูเราก็แบบไขแบบไขออกหมด ไม่รู้ไปไงไขแม่งหมดแล้วครับตอนนี้โอ้ยโอเค ตั้งสติฮะเราไม่รู้ว่ามันจะเอาออกไปง่ายหรือเปล่าเอาละได้เวลาฮะ เอาของของเรากลับกันเถอะ ของพวกนี้นะครับผมไปก่อนแล้วกัน อ่าหมาป่าทองคำ เท่าไหร่อยู่เนี่ยเรียบร้อยนะผมแล้วตอนนี้นะผมก็ไขเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอ่าเฮ้ยไปไขข้างในด้วยโอเคครับจะได้แบบว่า ไขเสร็จๆไปเลยแล้วกัน นี่ นี่คือภารกิจหลักของเรานะฮะ นั่นคือภาพนี้นี่เองนะครับผม ในที่สุดเราก็ได้มา เฮ้อเอาละ ได้เวลาไข เรียบร้อยฮะ ครั้งนี้ เอาหมด และก็อันสุดท้ายครับผมก็คือภาพนี้ เดี๋ยวแล้วมันใส่กระเป๋าได้ปะเนี่ยภาพเนี้ย เหมือนจะใหญ่ โหแต่มันอันเบลอเลยนะ เอาล่ะครับ วิใส่ได้เหรอกระเป๋า <laughs> ภาพนี้ คือของเรา ไปละ ใส่ได้ไหมโอ้โหยัดยังไงวะเนี่ย เออ ได้จริง <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี่ดีกว่าเอากระเป๋าไว้นี่ดีกว่านะฮะ ภาพเดี๋ยวภาพไปก่อนแล้วก็เอากระเป๋าอีกใบหนึ่งมานะครับ ไปแล้วนะไม่มีใครเห็นใช่ไหมโอเคครับวางก่อนนะ เปิดประตูครับ ไปแล้วเฮ้ย ไปถึงโอเค เอาละโอ้โหสี่หมื่น สุดยอดพิงไว้ก่อนเลย พิงไว้พิงไว้อ่าโอเคครับ มันยังไม่หมดแค่นี้ยังไม่หมดยังไม่หมดวางไม่ตรงอีก โอเค ไปครับหนึ่งชิ้นโอเค เอาครับเอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันอันเล็กๆอ่ะ นี่ไปลุยฮะโหแต่นี่อันเบลเลอร์เลย ไปไงวะเนี่ยโอเคงั้นเอาไปเก็บก่อนแล้วกัน อืมมา เพราะเราคือจอมโจร โคตรสุดเนี่ย อืมมันแน่นใช่ไหมมันแน่นเราก็ใส่ใบใหม่ไง หรือมันเข้ากระเป๋าไม่ได้มันตัวใหญ่เกินไปนี่ปะ โอ้แมวอ้วน โอ้ดูปิ้นเลย เอานี้ใส่ก่อนดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรเล็กๆใส่ได้มั้งนะ โอ้นี่เบลเลอร์ ลงได้ปะเนี่ยหนึ่งชิ้นครับ หนึ่งชิ้นละ สองชิ้น เออได้ฮะ สองอันเดี๋ยวไปไว้ก่อนแล้วกัน ตื้อตื้อถึงแล้วเอาละ โอ้กระจาย วาง ไปต่อแมวน้อยอ่าเอาแมวน้อยมานี่เอาละ ใส่มาแล้วก็ใบนี้มา เอาละโอ้โหนี่ใหญ่ เบลเลอร์เทอร์เลยได้ปะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็ใหญ่โอ้โหมีแต่ของแบบว่า กล่องแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หยิบได้ไป เอาไว้ก่อนแล้วนะ มาเข้ามาแล้วอุ้ยอุ้ยจะแสนแล้วจะหนึ่งแสนให้ได้ หนึ่งแสนให้ได้เลย วันนี้เราเก็บมาแบบหลายชิ้นอยู่นะครับนี่ มาแล้วครับมารับของแล้ว หมดหรือยัง ตรงนี้ อ่าไปแล้วนะ ตึงดึงถึงโดนแล้ววาง โหแสนหกพันแล้วครับตอนนี้เอาละหมดหรือยัง แมวกิ้งไปไหนแมว แมวกิ้งมานี่โอเค ใส่ก่อน ไปแมวคู่ ลุย เรียบร้อยถึงแล้วโอ้โหของ โอ้โหวางก่อน อะไรบ้างวะเนี่ยกระเป๋ามาวางตรงนี้หน่อยนะกระเป๋าอุ้ยรูปรูปรูป ตอนนี้ครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะโอ้โห โอ้โหถือว่าเยอะกว่า part ที่แล้วป่ะใช้เวลาทั้งสิ้นนะฮะยี่สิบห้าทีนะผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบหกดอลลาร์นะครับผมก็เยอะอยู่นะครับเยอะกว่า part ที่แล้วเยอะเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสนุกไหมฮะก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วยกันนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ